สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เลือกตั้งยุคนวัตกรรมคิด ยกสุดท้ายแล้วครับ ขณะนี้ลุงตู่รวมไทยสร้างชาติที่หนึ่งในสนามจริง พิธาก้าวไกลที่หนึ่งในสนาม ไอ โอ อุ๊งอิ๊งเพื่อไทยที่หนึ่งในสนามโพล อนุทินภูมิใจไทยไล่จี้ชนิดหายใจรดต้นคอมาติดๆในทุกสนาม ตามติดด้วยลุงป้อมพลังประชารัฐ จุลินทร์ประชาธิปัตย์ วราวุฒิชาติไทยพัฒนา และหมอวรงค์ไทยภักดีรั้งขบวน นี่คือภาพกว้างในสามวันสุดท้ายก่อนถึง สิบสี่ พฤษภา สรุปว่าตอนนี้มีสามพรรคนำเป็นที่หนึ่ง แต่เป็นที่หนึ่งในสนามใครสนามมัน ส่วนที่หนึ่งของจริงในสนามเลือกตั้งนั้นอีกสามอึดใจก็รู้ ที่น่าใจหายคือเพื่อไทย เห็นเต็งหนึ่งนำโด่งมาก่อนตั้งแต่สนามยังไม่เปิด แต่อีท่าไหนไม่รู้ หลุดเฟรมหายไปจากจอทั้งอุ๊งอิ๊งและเศรษฐา อุ๊งอิ๊งพอเข้าใจต้องไปคลอด คลอดแล้วก็ต้องทำหน้าที่แม่ลูกอ่อน นอนกกให้นมลูกไม่มีเวลาหาเสียง แต่เศรษฐานี่สิ ยิ่งหายิ่งหาย หายทั้งเสียง หายทั้งคะแนน คราวนี้แหละ จะได้รู้กันว่าไอ้ฝรั่งทำโพลประจำพรรค ทักษิณจะตกรางวัลหรือตบกระบาล ตอนนี้ไม่มีใครได้ยินคำว่าแลนสไลด์จากเพื่อไทยเลย พูดถึงทักษิณ การประกาศจะกลับมาชนิดระบุกำหนดวันครั้งนี้ เท่าที่ฟังไม่ใช่ลมเพลมพัดเหมือนทุกครั้ง แต่มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ทำให้ทักษิณได้ใจถึงกล้าประกาศเต็มปากเต็มคำ ผิดกับทุกครั้งที่แค่ลมๆแล้งๆ เบื้องหน้าเบื้องหลังมันคือใคร ไม่บอก ถ้าก่อนวันเกิดทักษิณเดือนกรกฎาคม ทักษิณกลับมาจริงตามทวิต ก็หมายความว่าสองคนที่สังคมเจาะรูเห็นตอนนี้ใช่เลย กลับไปการเมืองเรื่องเลือกตั้งต่อดีกว่า คือตรงข้ามกับก้าวไกลที่ตอนนี้ก้าวข้ามหัวเพื่อไทยขึ้นไปจองเก้าอี้นายกแทนแล้ว ไม่ใช่ผมพูดเองนะ ศาสดาปิยบุตรผู้มีอำนาจเหนือพรรคเขาตะโกนบนเวทีปราศัยเองตอนหนึ่งว่างี้ ตอนนี้กระแสพรรคก้าวไกลขึ้นสูงมาก คาราวานก้าวไกลทั้งสี่สายตั้งแต่เหนือจรดใต้ มีพี่น้องประชาชนทุกหัวระแหงให้การต้อนรับอย่างดี เมื่อกระแสขึ้นสูงแบบนี้ เราจึงต้องคิดใหญ่ฝันใหญ่ คือไม่คิดแค่เป็นพรรคขนาดกลางหรือพรรคร่วมรัฐบาล แต่ต้องมีสสมากเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วพิธาจะรอดคดีซุกหุ้นไอทีวีได้เป็นนายกเหรอ มีเสียงถามปิยบุตรก็ตอบว่า ไม่ต้องกังวล จะร้องอีกกี่คดี จะฉายหนังม้วนเก่าอีกกี่รอบ เราต้องสู้ด้วยพลังของประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล มีประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้มันรู้ไป ว่าถ้าเล่นพิเรนแบบเดิม คุณจะเห็นพลังอันไพศาลของมวลชนพรรคก้าวไกลทั่วประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ เจอของจริงแน่นอน เอ๊ะ ปิยบุตร ไอ้ศัพท์พลังอันไพศาลของมวลชนอะไรทำนองนี้ มันไม่ใช่ศัพท์ของเชงตุส สมุนรอเบสปีแยร์ ศาสดาของคุณที่นำปฏิวัติฝรั่งเศสล้มสถาบันกษัตริย์อย่างที่คุณยกมาล้างสมองรุ่นใหม่ประจำนี่นา ศัพท์และสร้อยคำนี้มันเป็นศัพท์พรรคคอมมิวนิสต์จีนเขาใช้ตั้งแต่ยุคท่านประธานเหมา ผมเคยไปนั่งอยู่ในห้องประชุมที่ศาลามหาประชาชน ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่ง แต่ละประโยคนำที่สหายผู้ยิ่งใหญ่แต่ละคนพูดขึ้นมาวลีแรกคือมิตรทั้งหลายสหายทั้งหลายบ้างมวลชนอันไพศาลบ้าง แล้วนี่หมายความว่าตอนนี้สหายปิยบุตรแอบไปล้างสมองคนรุ่นใหม่รุ่นเก่า ส่องสุมไว้เป็นพลังมวลชนอันไพศาลของพรรคก้าวไกล ทั้งเหนือจรดใต้พร้อมก่อการแล้วสินะ ไม่เอาเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพอย่างฝรั่งเศสแล้วจะเอาแบบคอมมิวนิสต์จีนแล้วว่างั้น อืมไม่เบานะ เก่งนะไอ้ศาสดาใต้กระโปรงเด็กคนนี้ ในสายตาผมใครจะนำระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล แม้ปิยบุตรจะกระยิมถึงขั้นบอกว่า กระแสพรรคก้าวไกลขึ้นสูงมาก ช่อพรรณิกาจะขึ้นเวทีแวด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 ว่า อีก สี่ถึงห้า วัน พิธาก็จะได้นั่งเก้าอี้นายกแล้ว ก็ตามแต่ผมว่าหมาเห่าเรือบินมากกว่า ไม่มีทางและเป็นไปไม่ได้ที่ก้าวไกลจะได้สสมากกว่าเพื่อไทยจนได้เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาล ถ้าแบบนั้น ทักษิณเผาคอกเพื่อไทยทิ้งแง่แง่ ก้าวไกลหนักขอสะกิดนิด นักปั่น ไอ โอ กับนักเล่านิทานโกหก มันเหมือนกันอยู่อย่างคือแรกๆก็ปั่นก็เล่าหลอกเด็กหลอกชาวบ้านไปทุกวัน ก็จะมีเด็กมีปัญหามีผู้ใหญ่โตแต่ตัวหลงเชื่อเคลิ้มตามจนตกเป็นเหยื่อให้กระแส ไอ โอ และนิทานโกหกลาก ทีนี้ปั่นบ่อยๆเล่าบ่อยๆเข้า ตัวเองก็พลอยเคลิ้มตามหลงเชื่อตามกระแสและเรื่องราวที่ตัวเองปั่นและเล่าไปด้วยว่าเป็นจริง กระแสก้าวไกลขึ้นสูงมากจะชนะที่หนึ่งเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลตามที่ปิยบุตรพูดและที่ช่อเพ้อพิธาจะได้เป็นนายกนั้นมันก็แบบนั้นแหละ ปั่น ไอ โอ กันเองคนอื่นดูบ้างพวกกันเองดูบ้างดูไปดูมาก็หลงเพ้อตามปั่นว่ากระแสก้าวไกลขึ้นสูงพิธาได้นั่งนายก เคยเห็นหมาแทะกระดูกใช่ไหม กระดูกมีแค่เศษเนื้อติดแต่หมามันก็แทะแทะแทะเหมือนอร็ดอร่อยอยู่นั่นแหละ มันอร่อยอะไรรู้ไหม ก็อร่อยน้ำลายตัวมันเองนั่นไง ที่ก้าวไกลหลงว่าจะชนะเพื่อไทยมันก็อร่อยแบบนั้น ชนะเป็นที่หนึ่งในสนาม ไอ โอ นั่นแหละเอาไปเลย ที่หนึ่งในสนามจริงนั่นน่ะพี่ตู่ตลาดแตกต่างหากที่คู่ควรกับคำว่ากระแสรวมไทยสร้างชาติขึ้นสูงมาก รวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยนี่แหละ จะเบียดกันจนวินาทีสุดท้ายสสเขตเพื่อไทยจะชนะแต่สสปาร์ตี้ลิสต์จากคะแนนนิยมพรรค คือคะแนนที่ประชาชนต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก รวมไทยสร้างชาติมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เหนือกว่าเพื่อไทย จะแพ้ชนะยังไงก็ได้ระดับสิบล้านบวก นี่แหละของจริงไม่ใช่มโนหรือ ไอ โอ ปั่น พรรคลุงตู่ไม่มีพลังอันไพศาลของมวลชนหรอกแต่มีพลังช้างสารประเภทช้างศึกทั้งป่วยและไม่ป่วย และพลังของคนที่ไม่ต้องการให้ใครมาล้มล้างสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ นี่ได้ข่าวว่าขบวนการอำนาจนอกชาติตอนนี้มันเริ่มแทงหวยการเมืองกันแล้ว พรรคไหนเต็ง พวกมันจะแทรกแซงแทรกซึมเข้าไปถึงขั้นทำตัวเป็นโปรโมเตอร์เชิญพรรคนั้นพรรคนี้ไปเกลี้ยกล่อมให้ร่วมกันเป็นรัฐบาล มีโปรจัดเต็มให้เป็นพิเศษ แต่ทั้งหลายทั้งปวงใครว่าประชาชนคนไทยโง่ไม่รู้ทันโลกไม่ทันเหลี่ยมมนุษย์การเมืองผมขอเถียงตายกันไปข้าง คนไทยเนี่ยโคตรประสาทสัมผัสไว ขึ้นอยู่แต่ว่าจะพูดไม่พูดจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกเท่านั้น ไม่ต้องดูอะไรมากลูกเต๋าสามลูกอยู่ในถ้วยครอบ ต่อให้เขย่าแปดตลบวางถ้วยปุ๊บรู้ปั๊บว่าออกหน้าไหน แล้วนับประสาอะไรกับการปั้นข่าวหลอกเอาคะแนน ยิ่งทางอีสานพวกการเมืองโจรในอดีตเห็นพี่น้องอีสานซื่อๆก็ไปหลอกเขาเป็นมา ห้าสิบถึงหกสิบ ปีจนตอนนี้ พี่น้องอีสานชำนาญในการดูคนการเมืองแล้วว่าคนไหนจริงคนไหนเก๊เพียงแต่เขาไม่พูด แต่ใช้วิธีมึงหลอกมากูก็หลอกกินเงินมึงไป ส่วนจะเลือกใครรู้ตอนเปิดหีบ อย่างพวกฝรั่งตาน้ำข้าวมีสักเท่าไหร่ที่จริงใจกับไทย มีแต่เข้ามาปล้นเข้ามาหลอกใช้ตอนหลังๆเจอลีลาศรีธนญชัยเข้าถึงร้องอาจาก ตอนสงครามโลกครั้งที่สองจบพวกตะวันตกจะเอาไทยให้ตายฐานเป็นประเทศแพ้สงคราม รู้จักศรีธนญชัยน้อยไปเสียแล้ว สุดท้ายไอ้พวกยุโรปถึงร้อง Sam is Talk ไทยชนะสงครามโว้ย และไซสมิททอล์กนี่แหละทำให้ไทยรอดวิกฤตสถานการณ์ระหว่างประเทศมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน อย่างเลือกตั้ง ใครจะเป็นรัฐบาลครั้งนี้เหมือนกัน ฝรั่งนะระวังทฤษฎีการเมืองไทยใหม่ให้ดีเถอะ ในการเลือกตั้ง ชาวบ้านจะต้มพรรคการเมืองที่หวังต้มชาวบ้าน ในการล็อบบี้ยิสต์พรรคการเมืองจะต้มฝรั่งที่หวังหลอกใช้ไทยเป็นฐาน ส่วนคนรุ่นใหม่นั่นนะของเทียมในการเมืองเทียม คนรุ่นนวัตกรรม วิจัยพัฒนาทำแล้วทำอยู่ทำต่อ นั่นคือคนไทยของจริงวันนี้ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ